สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็กลับมาพบกับเอฟเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องที่อยากจะเล่านะคะ เพื่อเป็นการเตือนใจนะคะ ตราบใดที่เรายังเป็นผู้ที่ใช้รถใช้ถนนอยู่นะคะ เนื่องจากว่ามีผู้ปกครองท่านหนึ่งนะคะ ได้โทรมาปรึกษาเอฟนะคะ เนื่องจากลูกสาวค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไปชนกับคนที่กำลังเดินข้ามถนนอยู่ค่ะ ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่เลยนะคะแต่นะคะรถมอเตอร์ไซค์ค่ะไม่มีพรบค่ะ พรบขาดไปแล้วนะคะ แบบนี้นะคะจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็มีทางที่จะแก้ไขได้ไหมนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะหยิบยกนะคะ ประเด็นนี้นะคะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ เตือนใจให้กับทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะคะว่าพรบเนี่ยนะคะ มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ พรบพูดสั้นๆก็คือเป็นประกันภัยรถยนต์ภาคบังคับนี่เองนะคะ เป็นกฎหมายเลยนะคะ บังคับให้ผู้ครอบครองรถนะคะ เจ้าของรถทุกคนนะคะ จะต้องจัดให้มีการทำพรบค่ะ รถคันไหนนะคะ ถ้าไม่มีพรบจะมีโทษปรับสูงสุดนะคะ ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อภาษีรถประจำปีได้อีกด้วยนะคะ เพราะพรบนะคะ มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ จะให้ความคุ้มครองนะคะ แก่ผู้ประสบภัยจากรถทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่นะคะ ผู้โดยสารนะคะ ผู้ซ้อนท้ายนะคะ หรือว่าผู้ที่อยู่นอกรถนะคะ คนเดินเท้านะคะ เมื่อได้รับอุบัติเหตุนะคะ ที่เกิดจากรถนะคะ ก็จะสามารถทำเรื่องนะคะ เบิกเคลมกับพรบนะคะ ได้ทันทีเลยนะคะ โดยตรงนี้นะคะ ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น สามหมื่น บาทแรกนะคะ จะเบิกจากพรบก่อนเลยนะคะ โดยนะคะ โดยสารมาจากรถคันไหนนะคะ ก็ทำเรื่องเบิกพรบนะคะ รถคันนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องรอนะคะ ว่าใครถูกใครผิดนะคะ เดี๋ยวพอทราบแล้วว่าใครถูกใครผิดนะคะ เดี๋ยวทางบริษัทประกันที่เราได้ทำพรบเอาไว้อะค่ะ เขาก็จะไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายต่างๆกันเอาเองนะคะ ไม่ว่าจะเข้าโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนนะคะ ก็จะต้องทำเรื่องขอเบิกพรบก่อนเลยนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ก็ไม่มีพรบอ่ะ พรบขาดไปแล้วนะคะ แต่มีบัตรทองนะคะ มีบัตรประกันอุบัติเหตุนะคะ ประกันสังคม บัตรข้าราชการ สามารถเอามาใช้แทนก่อนได้ไหมนะคะ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าเนื่องจากพรบนะคะเป็นกฎหมายเลย ดังนั้นถ้ารถคันไหนไม่มีพรบนั่นหมายความว่าผิดกฎหมายนะคะ ก็จะมีทางเลือกนะคะให้อยู่สองทางนะคะ อันที่หนึ่งนะคะก็คือจะต้องสำรองจ่ายนะคะ สามหมื่น บาทแรกนี้ไปเองนะคะ แต่นะคะถ้าไม่จ่ายนะคะจะทำยังไงนะคะ เนื่องจากคนเจ็บนะคะรอไม่ได้นะคะ หนึ่งชีวิตก็มีความสำคัญนะคะ ทางโรงพยาบาลค่ะ เขาก็จะทำเรื่องนะคะ เบิกนะคะ ไปยังกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนี่แหละค่ะ ภายใต้การกำกับการดูแลนะคะ ของสำนักงานคปภ.นะคะ ก็จะไปเบิกค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นนี้นะคะ จากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถก่อนนะคะแต่เจ้าของรถนะคะก็ไม่ต้องดีใจนะว่าอุ้ยอย่างนี้เราไม่ต้องทำพรบก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยสิ ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวทางกองทุนค่ะ เขาก็จะไปเรียกเก็บนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างในกรณีนี้นะคะ ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ของทั้งผู้ขับขี่แล้วก็คู่กรณีที่บาดเจ็บนะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ ก็คือ สองหมื่น บาทนะคะ ถ้าไปเบิกจากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ทางกองทุนนะคะ ก็จะมาเรียกเก็บนะคะ จากเจ้าของรถที่ไม่ได้จัดทำพรบนี้นะคะ เป็นเงินทั้งสิ้นคือ สองหมื่น บวกกับอัตราค่าปรับอีกร้อยละยี่สิบนะคะ ก็เป็น สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ที่เจ้าของรถนะคะ ก็จะต้องจ่ายเงินคืนนะคะ ให้กับทางกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถค่ะ ในข้อหาที่รถไม่ได้จัดให้มีการทำพรบนะคะ และยังไม่จบเท่านี้นะคะ เนื่องจากผิดกฎหมายค่ะ รถไม่มีพรบนะคะ จะมีโทษปรับสูงสุดนะคะ ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ นอกจากจะเจ็บตัวแล้วนะคะ ก็อาจจะหมดตัวได้นะคะ ตรงนี้ค่ะคือความสำคัญของพรบนะคะ ทำไปเถอะค่ะ เบี้ยประกันไม่กี่ร้อยบาทนะคะ แต่ให้ความคุ้มครองนะคะ สูงสุดถึง ห้าแสน บาทนะคะ และในกรณีที่บาดเจ็บนะคะ จากอุบัติเหตุทางรถนะคะ แล้วก็ต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเงินชดเชยให้นะคะ วันละ สองร้อย บาท แต่ไม่เกิน ยี่สิบ วันด้วยนะคะ หลังจากค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นตรงนี้แล้วนะคะ ส่วนที่เกิน สามหมื่น บาทไปนะคะ เราถึงจะสามารถใช้บัตรประกันสังคม บัตรข้าราชการนะคะ บัตรทอง หรือว่าบัตรประกันอุบัติเหตุนะคะ ถึงจะเอามาใช้ได้นะคะ แต่ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น สามหมื่น บาทแรกต้องเบิกจากพรบก่อนนะคะ ดังนั้นนะคะ เมื่อรถไม่มีพรบตรงนี้นะคะ ก็มีอยู่สองทางเลือกนะคะ ก็คือจ่ายเองนะคะ กลับไปเบิกกับกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถนะคะ แล้วเดี๋ยวทางกองทุนก็จะมาเรียกเก็บนะคะ เจ้าของรถที่ไม่จัดทำพรบพร้อมกับอัตราค่าปรับอีกร้อยละยี่สิบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กลับไปดูรถที่บ้านของท่านด้วยนะคะ ว่าได้ต่อพรบประกันภัยรถยนต์นะคะ ประกันอุบัติเหตุนะคะ ให้เป็นปัจจุบันหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะได้รับความคุ้มครองทั้งในส่วนของชีวิตร่างกายและตัวรถของท่านค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะทักสอบถามเอฟได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ มีประกันไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าตอนจะใช้แล้วไม่มีนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ และอย่าลืมกด subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Chitlada Mangsakda ใบอนุญาตประกันวินาศภัย เลขที่ หกสองศูนย์สี่ศูนย์สามหกแปดสี่เจ็ด เอฟลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับเอฟได้ใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีค่ะ